เป็นผู้ชายนะคะ อายุ 47 สุขภาพทั่วไปเนี่ยคุณหมอก็ปกติดีนะคะ เขาอยากรู้ว่าฮอร์โมนผู้ชาย ฮอร์โมนเพศชายที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ย ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณหมออายุ 47
ทีนี้ปกติเราจะไม่ตรวจเช็คฮอร์โมนเพศชายนอกจากสงสัย นะคะเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายนี่จะมีเรียกว่ามีสวิงก็คือมีค่าตอนเช้าไปอย่างตอนสายไปอย่างกลางคืนไปอย่างจะมีค่าของมันนะคะไม่เหมือนฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ อืม
ซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงก็จะบอกว่าถ้าระดับของ FSH คือฮอร์โมนเพศหญิงที่สั่งการ ให้หลั่งฮอร์โมนเพศหญิงจากสมองนะคะหรือจากต่อมใต้สมองเนี่ย FSH LH สูงเท่าไหร่ถือว่าหมดประจำเดือนหรือฮอร์โมนหยุดการทำงานฮอร์โมนเพศหญิงหยุดการทำงานก็คือ
ค่ะ
FSH LH เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองสั่งการให้รังไข่ทำงานถ้าสูงก็แสดงว่า
ค่ะ
ร่างกายหยุดทำงานรังไข่หยุดทำงานแล้วทีนี้เพศชายเนี่ยมันจะมีการสวิงนะคะว่าเท่าไหร่ดังนั้นแพทย์จะส่งตรวจ
อืม
กรณีที่มีอาการสงสัยว่าขาดฮอร์โมน ในทั่วไปไม่ได้ตรวจเพราะว่ามันสวิงนะคะดังนั้นก็จะส่งตรวจเมื่อสงสัย ว่าขาดฮอร์โมนนั่นคือ1มีอาการของเป็นสาวนะคะ
ค่ะ
หรือลูกอัณฑะมีขนาดเล็กมากและไม่มีอาการของเพศชายหรืออีกอันนึงก็คือวัยทอง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้วัยทองเนี่ยก็ฝ่ายชายก็เช็คด้วยฮอร์โมนว่ามันต่ำเท่าไหร่นะคะก็คือสรุปว่าค่าของมันก็ถ้าต่ำนะคะก็จะมีค่าของมันก็มันแล้วแต่แลบด้วยนะคะต่ำถึงจะแปลว่าไฮโปเทสโทสเตอโรนหรือว่าเป็นขาดฮอร์โมนนะคะตรงนั้นนะคะ
ค่ะ อืม